วัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะก็เป็นมื้อที่แบบว่าได้เวลาตัดหญ้าแล้วเด้อค่ะ พ่อบ้านก็ตัดหญ้าโอ๊ยโอ๊ยมาด้านหลังข่อยแล้วไปแล้ว ได้เวลาตัดหญ้าแล้วเด้อค่ะเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เครื่องตัดหญ้าบ้านข่อยเด้อเก่าเก่าพังพังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ย It's not done yet, sweetie. เบิ่งพ่อแม่พี่น้องอันต้นลูกต้นหมากแพรสามีข่อยตัดกิ่งออก ขนาดตัดตัดกิ่งออกตั้งแต่ปีที่แล้วก็ยังขึ้นมาอยู่เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะเห็นใบขึ้นมาอยู่เด้อันนี้ตัดกิ่งออกแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าเขาก็หมายถึงว่ากิ่งเขาก็บ่แห้งแหมว่าได้ไปเก็บกิ่งไม้ออกให้อั่นพ่อบ้านก่อนเด้อค่ะพ่อบ้านก็ตัดหญ้าแล้วแต่ใจ ตัดหญ้าแล้วแต่อารมณ์เจ้าของเนาะ <laughs> โอ้ยตัดหญ้าเพราะว่าโอ้ยเพราะว่าสิไปเก็บกิ่งไม้ออก ตัดหญ้าก็ตามใจฉันแล้วแต่อารมณ์ฉันพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ อันนี้ดอก pawpaw tree ขึ้นมาพอดีเลยนะคะหลายๆอันนี้อีกกิ่งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องมึงแน่ตัดออกแล้วก็ยังขึ้นมาอยู่ อันที่เห็นอยู่นี่ก็คืออั่นดอกแอปเปิลเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสวยงามค่ะ ให้เบิ่งดอกแอปเปิลอันอยู่ข้างบ้านนำพ่อแม่พี่น้องมึงแน่งามคักดอกแอปเปิลกำลังขึ้นโอ้ยเบิ่งแน่อ่อนซ้อนหลาย รถตัดหญ้าก็สามีข่อยสตาร์ทได้ผู้เดียวเด้อค่ะข่อยสตาร์ทก็บ่ติดต้องลาวเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเบิ่งพ่อแม่พี่น้องบ้านข่อยมันเป็นที่ร่มเวลาฝนตกน้ำก็สิท่วมก็สิเป็นขี้ตม โอ้ลูกสาวข่อยมาร่มใดแล้วดอกไม้งามงามพุ่นลูกสาวมาก็ดอกไม้มาปักใส่หูให้แม่ เบิ่งน้องหมาก็แอบมองอยู่หน้าต่างพ่อแม่พี่น้องน้องหมาอยากออกมานำสโนว์เบลเพิ่น <laughs> เบิ่งเพื่อนบ้านก็พากันออกมาย่างกับน้องหมา จูงหมาออกมาย่างนำเด้อค่ะ ช่วงนี้อากาศดีดีคนก็สิ เนี่ยค่ะ แดดออกได้สองมื้อเมื่อวานกับมื้อนี้คนก็พากันเริ่มออกมาย่างเล่นพ่อแม่พี่น้องอุ้ยฝรั่งมักอาบแดดอีหลีพ่อแม่พี่น้องอุ้ยรถไฟมาพอดีเป็นบ่นั่นพ่อบ้านตัดหญ้าอันนั้นกับเพื่อนบ้านเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง Tukta สิมาเว้าให้ฟังเด้อค่ะ อันอยู่ที่อเมริกาเด้อพ่อแม่พี่น้อง อาชีพตัดหญ้านี่ ได้เงินดีดี ได้รายได้ดีดีเด้อพ่อพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่าสี่ร้อยชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ อ่าบางถ้าใหม่ๆยี่สิบห้าเหรียญนะคะยี่สิบห้าเหรียญนี่ก็อยู่ที่ห้าร้อยบาทต่อชั่วโมง อาชีพตัดหญ้าอยู่ที่อเมริกาเป็นอาชีพหนึ่งที่มีรายได้สูงมากๆเลยนะคะยี่สิบห้าเหรียญต่อหนึ่งชั่วโมง ซึ่งเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทหรือว่าห้าร้อยสิบบาทประมาณนี้นะคะ <laughs> ถ้าหรือว่าสตาร์ทใหม่ๆก็ประมาณ ยี่สิบ เหรียญ แต่ส่วนมาก ยี่สิบห้า เหรียญขึ้นนะคะ อาชีพตัดหญ้า เหลือด้านหลังบ้านยังไม่ได้ตัดนะคะ โอ้พ่อพี่น้องก็ได้เวลาเย็นแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ Tukta กะสิขอขอบพระคุณพ่อพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะพ่อพี่น้องเบิ่งเห็นลุงกินน้ำบ่นั่น เบิ่งแน่เห็นลุงกินน้ำบ่โอ้ย สวยงาม โอเคเนาะค่ะ อันในคลิปวิดีโอนี้ Tukta ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ เอาเป็นว่าอาชีพแม่บ้าน หมายถึงว่าอาชีพทำความสะอาดบ้านให้คนนะคะ แล้วก็อาชีพตัดหญ้านี่ค่ะ อยู่ที่อเมริกานะคะ หรือว่าอยู่ที่เมืองนอก เป็นอาชีพที่ดีแล้วก็ได้เงินเยอะนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ได้เงินเยอะกว่า ทำงานห้างขายของหรือว่าเป็นแคชเชียร์อยู่ที่ห้างอีกนะคะ เมื่อก่อน Tukta ไม่รู้นะคะ <laughs> อันปกติบ้านเฮาถ้าว่าเฮ็ดงานแคชเชียร์เฮ็ดงานห้างดีใจเนาะ แต่อยู่ที่นี่นะคะ แต่อยู่ที่เมืองนอกนะคะ อันทำงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดหรือว่าทำงานตัดหญ้าได้เงินดีมากๆเลยค่ะ